อ่ะมาพร้อมนะ
ค่ะ
พร้อมนะ จ้ะพี่เชียร์ค่ะวันนี้มาร่วมงานไว้อะไร
ค่ะ ค่ะก็มาร่วมส่งพี่ชายคนหนึ่งที่น่ารักนะคะน่ารักในวงการเลยคือต้องบอกว่าเชียร์เองอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานแบบเล่นละครคู่กันแบบอยู่ในงานระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนอื่นๆแต่ว่าคือเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทุกครั้งที่เจออะแบบเนี่ยความน่ารักของเขาคือเราไม่ได้ทำงานด้วยกันยาวแต่เจอแล้วมันเหมือนแบบมันสนิทใจอะมันสนิทใจเขาก็กันเองเราก็กันเองมันเหมือนแบบมันมีความผูกพันแบบลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้พอ แบบเขาไปเราตกใจเหมือนกันเพราะว่าจะบอกว่าจริงๆแล้วในช่วงถ้าย้อนไป ในช่วงที่พอจะเริ่มทราบข่าวกันนะคะคือช่วงนั้นจริงๆเชียร์ก็ผ่าตัดเข่า
อ่า
แล้วก็ โรงพยาบาลที่พี่อ๋อมตอนในช่วงนั้นที่ยังไม่ได้เป็นข่าวนะคะ ก็อยู่ที่เดียวกัน
อ๋อ
เราแอบแบบได้ยินข่าวตั้งแต่ตอนนั้นเราก็ยังรู้สึกโอ้คือเชียร์ก็ผ่าตัดเข่าตอนนั้นก็เรื่องใหญ่ของตัวเองเหมือนกันแล้วก็มารู้ว่าพี่อ๋อมก็อยู่แบบในสภาวะที่แบบน่าตกใจกับภาวะโรคของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วเอาใจช่วยมาตลอดเลย จนแบบก่อนหน้านี้ยังเคยติดต่อเขาไปรายการอยู่เลยค่ะไปรายการด้วยกันแล้ว พี่เขาก็ยังบอกว่าขอโทษนะอาจจะยังไม่ได้พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็บอกว่าขอบคุณมากเลยที่นึกถึงเราก็ยังรู้สึกว่าแบบเหมือนไม่เป็นไรเลยแบบทำงานไม่ทำงานไม่เป็นไรแต่ว่าให้พี่หายแล้วกันให้เดี๋ยวไว้ดีขึ้นแล้วหลังจากนั้นน่ะเรายังได้ยินข่าวอยู่เลยว่าพี่เขาดีขึ้นในช่วงหนึ่งอะค่ะวันนี้มาแบบรู้ว่าแบบเนี่ยจากไปก็ใจหายเหมือนกัน
อืม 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 อืมอันเราเองก็คือได้เจอกันตามงานของช่องด้วยไหมกับพี่อ๋อม
ค่ะ ใช่ๆได้เจอกันตามงานของช่องค่ะแล้วคือพี่อ๋อมอะเขาจะเป็นคนหนึ่งที่แฟนคลับเขาเยอะมากแฟนคลับเขาเยอะแบบมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะอะนึกออกไหมคะมันจะแตกต่างจากคนอื่นอะแล้วเวลามาเราจะเห็นถึงความเหนียวแน่นน่ะแต่ก็อย่างที่เราคงไม่แปลกใจอะว่ามันเจอกันแล้วก็เหมือนคุยกันแบบเฮ้ยฮะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
มันไม่เหมือนคนที่มีฟอร์มอะไรอะค่ะคือเขาเป็นคนหนึ่งที่น่ารักมากที่แบบ มันไม่ได้เจอง่ายๆในวงการบันเทิงนะพูดกันตรงๆค่ะ
อืม
วันนี้พี่เชียร์ได้มีโอกาสบอกอะไรพี่อ๋อมเป็นครั้งสุดท้าย
โอ้
เออ
คือ เชียร์ก็ได้แต่เอ้ย คือเมื่อกี้ที่พูดก็พักผ่อนนะพี่นะพักผ่อนเพราะว่าการที่ เราได้เจอโรคที่มันตั้งรับกันไม่ทันอย่างเงี้ยแล้ว มันไม่รู้อะพูดตรงๆโรคนี้มันไม่มีใครรู้เลยว่าเราจะอยู่จะรอดหรือจะไปเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเชียร์ก็ไม่รู้ว่าในช่วงที่ผ่านมาภาวะจิตใจหรืออะไรในการที่เราต้องต่อสู้กับความที่แบบเฮ้ยเราต้องอยู่เราต้องรอดนะกับโลกที่มันไม่แน่นอนเลยมันเป็นยังไงบ้างคะก็เป็นกำลังใจพี่เขาเพราะพี่เขาเป็นคนหนึ่งที่เพื่อนรักเยอะมากนะคะแล้วก็แฟนคลับรักเยอะมากรวมถึงแบบใครได้ร่วมงานกับเขาได้เจอเขารักเขาทุกคนแหละ
อืม อืม อืม
วันนี้คือก็ได้แต่บอกให้เขาแบบโอเคพักผ่อนพี่แบบ
อืม
หลับให้สบายค่ะ
อืมได้พูดอะไรกับคุณแม่คุณพ่อ
โอ้ย จริงๆที่แบบรู้สึกขึ้นมาเนี่ยคือเมื่อกี้แบบพอ มาถึงเข้าไปหาแม่ก่อนนะคะเข้าไปหาแม่บอกแบบมา ให้กำลังใจนะคะแม่เพราะว่า มันคงเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มากของครอบครัวค่ะแล้วก็ได้เห็นถึงความพยายามสู้ของครอบครัวมันไม่มีใครพร้อมหรอกกับการจากไปอะค่ะแต่ว่าก็ได้แต่ให้กำลังใจก็บีบมือให้กำลังใจคุณแม่เขาค่ะแบบหนูตั้งใจให้กำลังใจแม่นะอยากมาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะที่ผ่านมาหลายคนก็บอกว่าพี่อ๋อมเองก็คือสู้กับโรคตรงนี้มาด้วย
โอ้โหเอาจริงนะเชียร์ขนาดแค่ผ่าเข่าอะทุกคนแค่เราทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมอะเหมือนจะลุกจะเดินจะเนี่ยจะนั่งแบบนั่งลงไปลุกขึ้นมาด้วยขาเดียวทำยังไม่ได้อะใจยังรู้สึกแย่มากเลยอะแล้วกับ พี่อ๋อมเองที่แบบภาวะของโรคมันแรงกว่าเราเยอะมากเราไม่รู้เลยว่าแบบเขาอยู่กับการต่อสู้อะไรในใจในตัวเขาบ้างมันทรมานใจอะค่ะก็เลยถึงแบบเมื่อกี้สิ่งที่ได้จะบอกแบบคำเดียวชัดๆเลยก็แบบพักผ่อนพี่พักผ่อน ค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะพี่เชียร์ขอบคุณค่ะ
ประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขออินเสิร์ตกันนะคะ
แน่นอนสัตว์ทั้งหลายจะต้องตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นเพราะชีวิตมีความตายเป็น ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ไม่มีชีวิตรู้ไม่ได้ว่าเสียรัน
พี่อ๋อมอีกรอบหนึ่ง หนึ่งสอง โอเค อ่ะฝั่งไหน หนึ่งสอง แล้วพี่เตยอ่ะ อ๋อ
ได้ ส่งพระมาให้
ส่งมาก่อนแล้วได้แบ่ง ทีวีแบ่งกันใช้นะครับ
ค่ะตอนนี้ทางผู้แทนพระองค์นะคะก็ได้ อัญเชิญพวงมาลัย หน้า หีบศพของ
ระวังหลังด้วยนะครับรถนะครับระวังหลังครับ